สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ต้มยำหัวปลาสวายนะคะ หัวปลานี่ยายไปลวกน้ำร้อนแล้วนะคะ ลวกทิ้งน้ำหนึ่งค่ะ ลวกประมาณ 3 นาทีนะคะ จะได้ดับคาวค่ะ แล้วน้ำซุปเราจะได้ไม่ดำนะคะ ก็จะมีเครื่องต้มยำนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มะขามเปียกค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้มปลา สำหรับยายยายชอบนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีสฝรั่งต้นหอมผักชีนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เปิดเตาตั้งน้ำแล้วนะคะ ใส่เครื่องต้มยำค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ มะขามเปียกค่ะ ตามด้วยหัวปลานะคะ หัวปลาสวายค่ะ ยายใส่หัวปลาเลยนะคะ ใส่หัวปลาลงไปแล้วเราไม่ต้องไปคนนะคะ ยายจะใส่ มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ไม่ต้องไปคนเขาค่ะ ยายตักฟองออกนะคะ ตักทิ้งค่ะ ฟองฟองเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรสชาตินะคะ ยายชิมรสชาติดูนะคะ รสชาติเราโอเคหรือยัง รสชาติความเค็มของยายก็ได้แล้วนะคะ ปลาเราสุกแล้วนะคะ ใส่ผักค่ะ ชีฝรั่งต้นหอมผักชีนะคะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ พริกแห้งที่ยายคั่วค่ะ ใส่หมดเลย เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ต้มยำหัวปลาสวายค่ะ ปิดเตาตักเสิร์ฟเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ